ครัวโคตรอร่อย
ครัวโคตรอร่อย
อร่อยโคตรโคตร
อร่อยโคตรโคตร อือหือ อร่อยมากจริงๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับครัวโคตรอร่อยจะมาสาธิตวิธีการทำฟักทองทอดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ การทอดฟักทองนะครับ เราจะใช้แป้งกล้วยทอดโคตรอร่อยของร้านครัวโคตรอร่อยของเรานะครับ เป็นการทอดฟักทองหวานนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยนะครับ การเลือกฟักทองนะครับ ให้เราเลือกฟักทองที่มีเนื้อหนานะครับ มีความหนาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาเราหั่นมาเราก็จะได้ชิ้นฟักทองที่มีความหนาแล้วก็สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือ ปอกเปลือกกันเลยนะครับ คว้านเอาเมล็ดในออกเลยครับ นี่นะครับ เราจะคว้านเอาส่วนด้านในนี้ออกประมาณนี้นะครับ เมื่อเราปอกเปลือกแล้วก็คว้านเอาเมล็ดในออกหมดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เรานำมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ความหนาประมาณหนึ่งเซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนาประมาณแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ หั่นให้ได้ชิ้นประมาณแบบนี้นะครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลงกระทะทอดกันเลยนะครับ สำหรับแป้งที่เราจะใช้ชุบฟักทองทอดนะครับ จะต้องมีความเหนียวและความหนืดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาปรับแต่งแป้งนะครับ โดยวิธีการเทแป้ง แห้งลงไป ผสมนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำปูนใสเนี่ยจะไปช่วยทำให้ ชิ้นฟักทองเนี่ยฮะคงรูปนะครับ จะได้ไม่เละนะครับ เติมแป้งแห้งลงไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เติมน้ำปูนใสลงไปประมาณครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ พยายามคนให้เข้ากันมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ความเหนียวความหนืดนะครับ ก็จะเหนียวและหนืดกว่าแป้งที่เราใช้ชุบกล้วยทอดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เทชิ้นฟักทองลงไปเลยนะครับ ตามด้วยกันโรยด้วยงา งาขาวนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะลงกระทะแล้วนะครับ เหมือนทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะลงทอดอะไรนะครับ เราต้องมาช้อนพวกเศษกากที่จะอยู่ก้นกระทะนี้ออกให้หมดๆนะครับ แล้วก็เป็นการคนน้ำมันนะครับ ให้น้ำมันมีความร้อนสม่ำเสมอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทดสอบน้ำมันนะครับ ว่าร้อนได้ที่แล้วหรือยังนะครับ นี่นะครับ หยอดแป้งไปนิดนึง ลอยขึ้นมาทันทีแบบนี้โอเคนะครับ ร้อนได้ที่ถึงเวลาเราก็ลงลงฟักทองเลยนะครับ เอ่อเราเราต้องหรี่ไฟให้เป็นไฟอ่อนนิดหนึ่งก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลงฟักทองเป็นชิ้นๆเลยนะครับ สังเกตนะครับ ฟักทองจะลอยขึ้นทันทีนะครับ การทอดฟักทองก็เหมือนกับการทอดมันนะครับ คือเราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพื่อให้สุกถึงข้างในนะครับ และการใช้ไฟกลางก็อาจจะใช้เวลาอาจจะใช้เวลานานขึ้นนิดหนึ่ง การทอดฟักทองนะครับ ในกรณีที่มีลูกค้าเยอะนะครับ แล้วก็ จำเป็นที่จะต้องทอดในคราวละ ปริมาณมากๆ แล้วก็ต้องทอดอย่างรวดเร็วนะครับ อาจจะใช้สวมถุงมือแล้วครับ แล้วก็ใช้มือใช้มือในการจับทีละหลายๆชิ้นลงไปก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าชิ้นฟักทองมันแข็งนะครับ มันไม่ได้อ่อนเหมือนกับกล้วยนะครับ กล้วยก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นกล้วยหามก็สามารถที่จะใส่ถุงมือแล้วก็ใช้มือหยิบได้นะครับ ทีละหลายๆชิ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้วยสุกงอมต้องใช้ครีมคีบทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ เมื่อลงฟักทองหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาเกลี่ยเบาๆให้หลุดจากกันนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเร่งไฟให้เป็นไฟกลางๆนะครับ อย่าใช้ไฟร้อนนะครับ ถ้าเราใช้ไฟร้อนนะครับ เดี๋ยวด้านนอกจะสุกนะครับ แล้วก็จะกรอบแต่ว่าด้านในอาจจะสุกไม่ถึงข้างในนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ แป้งจะเคลือบชิ้นฟักทองนะครับ เป็นแบบนี้ นี่นะครับ ในช่วงนี้เรายังคนแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแป้งจะหลุดนะครับ เพราะว่าแป้งยังเหนียวเหนียวอยู่นะ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ข้างๆโรงพยาบาลสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็อยู่ริมทาง ถนนสาย แม่โจ้ไปอำเภอพร้าวนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราถ่ายทำคลิปนะครับ จึงมีเสียงรบกวนนะครับ เป็นเสียงรถวิ่งไปวิ่งมานะครับ แต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆรับรู้ว่าเราทำอย่างไรเราเราทำอย่างไรแล้วเราขายอย่างไรนะครับ เราก็ถ่ายทำนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆตามนั้นเลยนะครับ เราไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายทำคลิปเพื่อที่จะมา เรียกยอดไลค์อะไรนะครับ คือเราต้องการแบ่งปันความรู้จริงๆนะครับ ทำไปด้วยขายไปด้วยนะครับ ทอดไปด้วยขายไปด้วย ทุกคนที่ดูคลิปแต่ละคลิปของครัวโคตรอร่อยไปนะครับ สามารถที่จะนำไปต่อยอดนะครับ สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้จริง
ค่ะ ลองแป๊บนึงนะคะ ยังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
คุณผู้ชมนะครับ ท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลสันทรายหรือว่าอยู่ในโซนของ แม่โจ้นะครับ หรือว่าอำเภอสันทรายนะครับ ก็ ลองมาแวะชิมกันดูได้นะครับ ในแต่ละวันนะครับ กลุ่มลูกค้าของเรานะครับ ในช่วง ประมาณสักสิบโมงถึงบ่ายสามบ่ายสี่นี่นะครับ เราทอดไม่ทันเลยนะครับ คอยสังเกตไปนะครับ สังเกตแป้งที่เคลือบชิ้นฟักทองนะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะมีสีเหลืองอมส้มนิดๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ แป้งเริ่มที่จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ในช่วงนี้ให้เราคนบ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้สีของชิ้นฟักทองที่เราทอดมาเนี่ยให้มีสีที่สม่ำเสมอกันนะครับ สังเกตครับ คล้ายๆกับมันนะครับ ชิ้นไหนที่เราดูแป้งยังมีด้านไหนที่มันเป็นสีขาวๆอยู่นะครับ เราก็พยายามกดนะครับ แล้วก็ ให้กดให้ลงไปอยู่ด้านล่างนะครับแต่อย่าให้ถึงก้นกระทะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะไหม้ได้นะครับ ด้านไหนที่ขาวๆอยู่นะครับ แป้งยังขาวอยู่เราก็พลิกด้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ฟักทองก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วก็สีของแป้งก็เริ่มที่จะออกเป็นสีน้ำตาลเกรียมๆแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่สำคัญแล้วนะครับ เราจะเร่งไฟเป็นไฟแรงนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนี้ที่เราใช้ไฟแรงนะครับ เป็นการเร่งเพื่อที่จะไล่น้ำมันในในเนื้อเนื้อฟักทองนะครับ แล้วก็ในเนื้อแป้งนะครับ ใช้ความร้อนไล่น้ำมันเพื่อที่จะให้ ฟักทองที่เราทอดออกมาได้เนี่ยไม่อมน้ำมันนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับ เป็นเคล็ดลับของครัวโคตรอร่อยของเรานะครับ เราเราจะใช้กล้วยสุกงอมในการทอดขายนะครับ ลูกค้าเขาชมมากเลยนะครับ ว่า กล้วยของเราเป็นกล้วยสุกนะครับ แต่ว่าไม่อมน้ำมัน จริงๆแล้วมีเคล็ดลับนะครับ อยู่ในขั้นตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟแรงเร่งแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นไฟแรงที่ยังไม่สุดนะครับ เพราะเราจะใช้ไฟแรงเร่งอย่างสุดๆเลยนี่ในในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยตามสังเกตไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เราจะสังเกตนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ เริ่มเกรียมแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะโรยใบเตยลงไปเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ มีหลายครั้งนะครับที่ลูกค้าเขาเดินมาแล้วเขาบอกว่าเขาตามกลิ่นหอมมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ได้ไม่ได้โอ้อวดร้านของตัวเองนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องจริง การโรยใบเตยในช่วงนี้นะครับมันทำให้ไอระเหยขึ้นมาเนี่ยหอมมากนะครับ สังเกตนะครับช่วงนี้จะ เริ่มออกเป็นสีเกรียมๆสีน้ำตาลแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้กระชอนมาช่วยคนนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับให้เราช้อนมาไว้ในกระชอนเลยนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับเป็นเคล็ดลับ จากนั้นนะครับให้เราเร่งไฟอย่างแรงนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆลองฟังเสียงแก๊สดูนะครับ เร่งอย่างแรงเลยนะครับแล้วก็แช่ไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณสักสิบวินาทีนะครับ เพื่อให้ความร้อนสูงเนี่ยของน้ำมันสูงๆเนี่ยนะครับไล่น้ำมันที่อมอยู่ในเนื้อในเนื้อฟักทองนะครับออกให้หมดหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับรีไฟลงนะครับแล้วก็ช้อนขึ้นอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับ แล้วเราค่อยมา ช้อนเศษๆที่เหลือนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับสักครู่เดียวนะครับเสด็จน้ำมันสักครู่เดียวนะครับก็จะจะแห้งไปเลยนะครับ การทอดฟักทองแต่ละกระทะนะครับก็จะได้อยู่ประมาณห้าชุดถึงหกชุดนะครับ เราจะขายใน ราคาชุดละยี่สิบห้าบาทนะครับชุดหนึ่งก็มีประมาณเจ็ดชิ้นถึงแปดชิ้นนะครับก็อยู่ที่ชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่นะครับ จากนี้ก็จะนำไปเสด็จน้ำมันนะครับ นี่นะครับ ฟักทองของเรานะครับเสด็จน้ำมันแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ สีสันจะเป็นแบบนี้นะครับสีสวยนะครับกรอบนอกนุ่มในแน่นอนนะครับ สังเกตจะไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะครับ ความกรอบนี้จะอยู่ได้ประมาณสักสามชั่วโมงนะครับ เราใช้แป้งกล้วยทอดโคตรอร่อยของเรานะครับที่เราคิดค้นสูตรด้วยตัวเองนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาเทลงถาดพร้อมที่จะจำหน่ายเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะหยิบมาชิมสักชิ้นหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ สวยมาก ได้เวลาที่เราจะมาชิมฟักทองของเราแล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นแป้งนะครับ จะเคลือบชิ้นฟักทองนะครับ ด้านนอกจะกรอบอย่างนี้นะครับ หักดูนะครับ ด้านใน นี่นะครับ กรอบด้านนอกนะครับ แล้วก็เนื้อฟักทองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูเลยว่าอาจจะอร่อยขนาดไหนนะครับ อือหือ อือหือ อร่อยมากจริงๆนะครับ อือหือ เนื้อฟักทองก็เหนียว กับแป้งกรอบๆ มีความหวาน มัน เค็ม กลมกล่อม รสชาติพอดีพอดีเลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปทำขายได้นะครับ ไปต่อยอดแล้วก็สร้างเป็นอาชีพได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆโซนแม่โจ้สันทรายนะครับ มาแวะชิมที่ร้านเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆชมจบแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะนำไปต่อยอดนะครับนำไปสร้างรายได้สร้างอาชีพเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวโคตรอร่อยด้วยนะครับ แล้วก็พบกันในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ